โดยไม่ต้องถอดฌาน อย่างนี้มีประโยชน์ทั้งตัวเราทั้งบุคคลผู้รับฟัง ทีนี้เวลาปฏิบัติไอ้ผลการปฏิบัติเนี่ยกำลังย่อมไม่เสมอกัน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะบารมีที่สร้างมาในการก่อนต่างกัน แต่ไปเนี่ยไปได้แน่ คนที่ฉลาดมากเกินไปคือดร.ปุญญา วันนี้เรียกด็อกเตอร์นะให้เกียรตินะ แต่ตามธรรมดาเรียกไอ้ด็อกตัวเดียว มันสามารถสอนฝรั่งไปเต็มกำลังได้ มันเองผุบผุบโผล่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 นั่งตรงเนี้ยมองมาดูที่ไหนได้มันแดงมั่งขาวมั่งขาวมั่งแดงมั่ง จิต ตอนนี้พอดีสมเด็จพุทธพังกรท่านมา สมเด็จพระพุทธทีปังกรนี่เป็นพระที่มีกำลังลาภพุ่งแรงคล้ายๆกับอะไรล่ะ ไอ้รถดับเพลิง ลาภนะ ถ้าพระพุทธกัสสปกำลังมาเป็นกลุ่มใหญ่แต่อ่อนแต่เบาแต่มาอ่อน อันนี้แรง ท่านมาแล้วท่านก็ชี้ บอกดูไอ้ตอกสิ แม่มันแดงมั่งขาวมั่งขาวมั่งแดงมั่งไอ้แดงน่ะปีติ ขาวในเบรมใสมันจะเคลื่อน ท่านเลยแนะนำว่าทุกคน ถ้ากลับไปบ้าน ถ้าไม่มีแก้ว ให้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นปกติเห็นพระพุทธเจ้าใสเป็นปกติ ถ้ามีแก้วที่เขาแจกที่วัดเนี่ยก็ดี หรือว่าจะไปซื้อแก้วลูกใหญ่ๆใสๆที่ไหนก็ได้ เอามานั่งเวลายามว่างๆก็นั่งดูภาวนาบ้างไม่ภาวนาบ้างแต่จำภาพแก้วเผลอไปบ้างไม่เผลอบ้าง ตัวนี้แหละจะได้เร็วแล้วก็แจ่มใส ทำให้ปกติทุกคนนะ อย่าไปทำเฉพาะอย่างวันนี้มันยังไม่ถึงเวลาฉันไม่ทำ อยากจะถามว่าเวลาตายนะมันเป็นเวลาไหน เวลาไหนรู้ไหม รู้ไหมดร.
เวลาหมดลมหายใจ
ถูกแล้วก็ยังหมดเวลาไหนอ่ะ ไอ้โคตรแม่มันตอบไม่ได้ ต้องใช้ปัญญาอย่างเปสการี เปสการีเนี่ยเธอเป็นลูกกำพร้า แม่ตายไม่ใช่ไม่มีแม่มีแต่พ่อพ่อออกลูกไม่ได้ หนังสือก็ไม่ได้เรียนอย่างเรา เกิดมาอายุ16 ปีเห็นพระครั้งหนึ่ง มา19 ปีจะเห็นพระอีกครั้งหนึ่ง เห็นถี่มากนะ แค่นี้แหละเธอเจอพระครั้งเดียว พระคือพระพุทธเจ้า ทรงสอนว่าเธอทั้งหลายชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง ทุกคนจงอย่าไว้ใจในชีวิต ให้สร้างความดีละความชั่ว เพียงแค่นี้เธอก็จำแล้วก็ทำมาตลอดเวลา3 ปี อีก3 ปีพระพุทธเจ้าตรวจบนิสัยของสัตว์ เจอหน้าเธออีกครั้งหนึ่ง ก็ทรงสงสัยว่าเอ๊ะเด็กคนนี้เมื่อ3 ปีพบมาแล้วครั้งหนึ่งจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม ก็ทรงทราบว่าวันนี้ตอนสายเธอจะต้องตาย ก็ทรงพิจารณาดูว่าถ้าเธอตายคราวนี้ จะมีคติแน่นอนหรือไม่แน่นอน คำว่าแน่นอนนี่ต้องเป็นพระโสดาบัน ถ้ายังไม่เป็นพระโสดาบันมีคติไม่แน่นอนคติแปลเป็นที่ไป ถ้าพระโสดาบันไปทางเดียวคือไปสวรรค์ไปพรหมแล้วก็ไปนิพพานเลยไม่มีการย้อนกลับ ถ้าไม่แน่นอนจะไปสวรรค์ก็ได้จะไปพรหมก็ได้นิพพานยังไม่ไปหรอก หรือว่าจะไปเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตสุรกายสัตว์ฉันก็ได้นี่เดียวไม่แน่นอน ก็ทรงทราบว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอมีคติไม่แน่นอน ก็ทรงพิจารณาว่าถ้าเราจะช่วยเธอเราจะช่วยยังไง ก็ทราบว่าถ้าเรามาถามปัญหาเธอ4 ข้อ เธอตอบเรารับรองแต่ละข้อ พอครบ4 ข้อเธอจะเป็นพระโสดาบัน หลังจากนั้นตายแล้วจะเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดุสิต ก็จึงได้ทรงเสด็จไป เมื่อไปถึงแล้วพบกันแล้วขอเล่าลัดๆท่านถามว่าภักขินิดูก่อนน้องหญิง เธอมาจากไหน เวสการีเธอก็ตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะ ท่านถามว่าแล้วเธอจะไปไหน เธอก็ตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะ ท่านถามว่าเธอไม่ทราบหรือ เธอก็ตอบว่าทราบพระเจ้าค่ะ ท่านถามว่าเธอทราบหรือ เธอก็ตอบไม่ทราบพระเจ้าค่ะ ด็อกเตอร์ ไอ้หน้าฟันจะร่วงนะมันปากเปิดคุณจะฉีกไปด้วยนะเห็นไหม เป็นการล้อเลียนพระพุทธเจ้าถ้าคนเลวเขาคิดอย่างนั้นนะ แต่ว่าเปสการีเธอเป็นคนมีบารมีมีปัญญา พระเจ้าย้อนถามใหม่ว่าน้องหญิง การที่ตถาคตถามว่าเธอจะมาจากไหนเธอตอบไม่ทราบเธอหมายความว่าอย่างไง เธอก็ตอบว่าการที่หม่อมฉันมาจากบ้าน พระองค์ทราบได้ด้วยอำนาจพระพุทธญาณแล้วแต่ที่ถามไม่ได้หมายความในอย่างนั้นนะถามว่าก่อนเกิดมาจากไหนหม่อมฉันไม่ทราบพระเจ้าค่ะ ท่านถามว่าแล้วถามว่าเธอจะไปไหนเธอตอบว่าไม่ทราบมันหมายความว่าอย่างไง เธอก็ตอบว่าการที่หม่อมฉันมาที่นี่แล้วต่อไปจะไปลงทอหูกที่พ่อทอหูกอยู่ พระองค์ก็นี่พระองค์ทราบแล้ว แต่ว่าคำถามหมายถึงว่าตายแล้วจะไปไหนนี่หม่อมฉันไม่ทราบ ที่พระองค์ถามว่าถ้าตถาคตถามว่าเธอไม่ทราบหรือเธอทราบเธอหมายความว่ายังไง เธอตอบว่าการที่ทราบเพราะจำคำสอนของพระองค์ได้มา3 ปีที่แล้วมา ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง จงอย่าประมาทแต่ชีวิตคิดสร้างแต่ความดีเพราะความตายมีเวลาไม่แน่นอนเธอทราบ องค์ถามว่าตถาคตถามเธอทราบเธอแล้วก็เธอตอบว่าไม่ทราบหมายความยังไง เธอตอบไม่ทราบว่าชีวิตนี้จะตายเวลาไหนเช้าสายบ่ายเที่ยงกลางคืนกลางวันไม่ทราบ พระองค์ทรงรับรองคำตอบของเธอถูกต้องเธอก็เป็นโสดาบัน เรื่องนี้ฉันพูดมาเกือบ100 ครั้งไอ้ด็อกเตอร์มันเป็นพระโสดากี่ครั้งแล้วก็ไม่รู้ เป็นบ่อยๆแล้วมันก็หายเป็นโสดานะ ชักเบื่อใช่ไหม เป็นแล้วกูเป็นโสดาดีกว่า ก็รวมความว่าการปฏิบัติของญาติโยม ถ้าใครคิดว่าเราจะใช้เฉพาะเวลานั้นเวลานี้ นั่นคือเป็นคนที่มีความประมาทมาก ยังเอาดีไม่ได้หรอก ต้องใช้ทุกๆเวลาให้เป็นประโยชน์ ทำงานอยู่ก็จะคิดว่า ไอ้งานที่เราทำเนี่ย ไอ้คนที่เขาตายไปแล้วเขาก็ทำตั้งแต่เริ่มทำงานได้ตั้งแต่งานมันก็ไม่หมด เราขืนคิดว่าเราจะอยู่ต่อไปเกิดเป็นมนุษย์อีกก็ต้องมาทำอย่างนี้มีแต่ความทุกข์ แต่เราก็ต้องทำให้อยู่เพื่อความเป็นอยู่เป็นสุขตายแล้วเราก็ต้องเลิกกัน ทีนี้วิธีปฏิบัติ เมื่อกี้ท่านบอกวิธีปฏิบัติให้เต็มกำลังก็มีอยู่สองอย่างคำว่าเต็มกำลังเนี่ยจะไปรอจิตพุ่งขึ้นนะ ต้องถ้าคนที่ปฏิบัติได้เก่ามาแล้วเนี่ยควรใช้กำลังเดิม แต่ว่าเพิ่มโดยการทรงสมาธิให้ดีขึ้น นั่นคือใช้แก้ว ที่เคยบูชาไปแล้วมันนั่งดู เวลาดูแก้วเวลายามว่างๆภาวนาวนามะพะทะไปด้วยก็ได้ไม่ภาวนาก็ได้ ภาวนาหนักๆเข้ามันเหนื่อยเหนื่อยเนี่ยก็ไม่ต้องดูแก้วแล้วก็หลับตานึกถึงแก้วลืมตานึกถึงแก้วแล้วก็หลับลืมตาดูแก้วหลับตานึกถึงแก้วหลับตาจางไปก็ลืมดู มีเวลางานก็ทำงานไป นานๆเข้าจิตมันชินจิตนึกถึงแก้วเมื่อไรแก้วก็ใสดี เวลาทำงานอยู่นึกถึงแก้วก็มาเวลาทั้งมือทำงานจิตนึกถึงแก้วเห็นชัดใสดี อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าแก้วที่วัดที่ไม่มีไฟ เราหาซื้อลูกแก้วใหญ่ๆใสๆใช้แก้วใหญ่ๆใสนี่ต้องตะพายไปด้วยนะ แล้วว่างๆแล้วก็นั่งดู ลืมตามาจำภาพได้แล้วนึกหลับตานึกว่านามะพะทะแล้วก็ดูแก้ว หรือบางครั้งก็ไม่ภาวนาก็ดูจำภาพแก้ว อย่างนี้ก็ได้ หรือไม่อย่างนั้นคนที่เคยได้มาก่อน ให้นึกถึงภาพพระพุทธเจ้าไว้เสมอเห็นภาพพระเจ้าใสอยู่เสมอ อย่างนี้เห็นนานทุกๆวันภาพจะใสขึ้นตามลำดับ หนักๆเข้าก็จะเป็นปฏิภาคนิมิต แทนที่เห็นเป็นแก้วเฉยๆแก้วก็จะเป็นประกายขึ้นมา เห็นแก้วใสมากเท่าไรใสมากเท่าไรจิตสะอาดมากเท่านั้น แล้วบางทีดูๆเพลินๆไปพุทธัดไปอย่าดึงกลับไปเลย มันเต็มกำลัง ถ้าขึ้นไปแล้วเห็นสว่างจ้าเมื่อไรนั่นคือเต็มกำลัง มีเท่านี้เองนะ แล้วการปฏิบัติอย่างนี้ ถ้าได้เต็มกำลังแล้วคิดว่าจงอย่าคิดว่าเราทำจบแล้วดีแล้วนะ ต้องทำไว้เสมอให้ช่ำชอง ถึงแม้ช่ำชองดีแล้วก็ยังไม่จบ ถ้าคำว่าจบต้องเป็นพระอรหันต์ มีคนเคยไปพูด ไปปฏิบัติวัดท่าซุงไม่กี่วันก็สำเร็จนั่นแหละลงอเวจีละ สำเร็จอเวจีมหันนรกความประมาทเกิดขึ้นแล้ว พญายมชอบยิ้มแต่กูจบตัวเดียวก็พอ อีนี่มันประมาทแล้วไงมันลงแน่ ใช่ไหม การปฏิบัติต่อไปเบื้องหน้าและการปฏิบัติพร้อมๆกันไป นั่นก็คือหนึ่งเคารพพระพุทธเจ้าเคารพพระธรรมเคารพพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ สองฆราวาสทรงศีลห้าให้บริสุทธิ์ สามจิตต้องการพระนิพพานเป็นที่ไปที่เดียว ถ้าจิตทรงตัวได้อย่างนี้ ฌานทุกอย่างที่ได้ไม่มีคำว่าเสื่อม ก็แค่ตูดหมาเท่านี้ กลับไปบ้านทำไมถึงมืดถึงมัวก็เสือกเอาศีลไปทิ้งเลยนอกบ้าน ออกไปจากวัดกับศีลหล่นเป็นแถวหมดที่เดินไปเจอศีลเกลื่อนหมด ไม่ทันออกนอกวัดออกจากศาลาแต่ศีลหล่นตามศาลาเป็นแถว
วันนี้เลยให้แถมไปสอง
บอก เมื่อกี้ตัวร้ายมาน่ะสิ กำลังคุยกับเพลิน ตัวอารวาสนะ วันนี้บอกขอคุมเอง เชงไม่เลือกเลย กำลังคุยกับเพลินล่อแถมไอ้สองไม่รู้ว่าอะไรมาไอ้นี่ว่าอะไรมันห้าแล้วมันเจ็ดกันแน่ คุยไอ้ศีลแล้วก็คุยไปด้วย อะไรเอ๊ะมันนึกว่าอ้าวปาไป แล้วก็ดีมันก็เดี๋ยวมันไปเพลิดเพลินไอ้ตัวรูปสวยเสียงเพราะอะไรนิวรณ์ตัวที่หนึ่งที่หนึ่ง ตัดนิวรณ์ตัวที่หนึ่งไป ทุกคนจำไว้นะ ใครมีแก้วใช้แก้วเป็นประโยชน์นะ แก้วที่ให้ไปมีทั้งมีคุณสมบัติ ถ้ามีความเคารพดีป้องกันอันตรายก็ได้ ช่วยคุณธรรมได้สมาธิวิปัสสนาญาณก็ดี ได้ทุกอย่าง นี่โชคดีมีสุขเลย ไอ้ทีหลังไอ้วัดท่าซุงไม่มาดีกว่ามันเสียตังค์ให้หนู ไอ้ความจริงที่มากันนี่นะไม่ต้องเอาตังค์กันมาก็ได้ไม่เป็นไรมาปฏิบัตินี่นะ บ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อให้ก็ไม่คืนสตังค์ นี่โชคดีมีสุขเจริญสุขคุณรับ แหนบไปนะ กันแจกแหนบจ้ะ อ้วนไปได้ไหมลูก วันนี้ดิ แรงใหญ่แรงใหญ่กำลังใหญ่เป็นไงบ้าง ไหวไหม ฮะ ใช้กำลังเด ฮะ อันนั้นแหละจำไว้ที่ท่านรู้ถึงใช้วิธีนี้นะ เองก็นั่งอยู่หน้าพระเองก็นั่งดูแสงไฟที่ลูก อ๋อเอาไฟฟ้าใสๆสักดวงสิ ไปตั้งได้ข้างหน้าพระเราดูเฉพาะดวงใสนั่นนะ ได้หรอกแทงแก้วยิ่งดีกว่าอีกนะ เอาพวกอะไร ไอ้เชิงเทียนนะแต่ว่าจะใช้ไอ้หลอดเทียนหลอดเทียนมันใช่เลยไอ้หลอดเทียนประเภท25แรงมันมี
ครับ
สั้นๆไอ้นั่นน่ะสายดีนะดูไอ้นั่น25แรงไอ้ไส้เทียนเส้นเส้นเส้นอย่าไปดูมัน เอาเป็นกระจุกสั้นๆเนี่ย
ครับ
เดิน25แรงมันใสเบอร์นั่นใช้ได้ นั่นน่ะดีก็ดูแก้ว ถ้าอย่างนั้นดีก็ดูแก้วใสมาก อย่างดูเล่นก็โก้เรื่อยๆมันจะชินทีหลังนึกเห็นแสงไฟเห็นแสงไฟนั่นแหละ ใครทำเพชรหล่น มีเจ้าของไหม ไม่มีเจ้าของตกเป็นของหลวง แนวพระเจ้าวิเทหราชเนี่ย
ครับ
พระพรหมพร ดูต้นไม้ มีใคร มีสามีไหมมีพ่อมีแม่ไหมไม่มี ไม่มีตกเป็นของหลวง หลวงก็ไปเป็นเมียชิด แหมยายนั่นก็ซวยเต็มที ดันไปเมียพระเจ้าแผ่นดิน
ครับ
รวย
เป็นเมียโจรมาก่อนใช่ไหมก่อนแล้วหนีต้นไม้ยังไง
ไม่ใช่มีโจร มีไอ้คนโง่
เออไม่เอา
ไม่เอาอาจารย์ให้ มีความกตัญญูดีแต่เรียนไม่ดีที่เมืองตักศิลา
ครับ
แต่บุญมันไม่เท่ากัน ไอ้เมียนอนบนเตียงมันก็นอนข้างล่าง เมียลงมานอนข้างล่างมันก็ขึ้นบนเตียงมันร้อน
ครับ
เดินมาด้วยกันมันทำไงจะหนีเมียได้ มันก็เลยให้เมียขึ้นไปหาลูกทมพอไอ้ลูกอะไรมาเดือ
มาดื้อ ครับ
พอขึ้นไปแล้วมันก็วิ่งหนีเลย ยายคนนั้นไม่รู้ไปไหน พอดีพระเจ้าวิเทหราชไปมาโหดิบ
ครับ
ดิบแล้วสด
สดครับคุณจะสด
ว่ายังไม่งอมก็ดิบดิบสดสดนะ
ครับ
ถามว่าสด ถามว่าใคร แกก็พิสูจน์ใช่ไหมไปเป็นผู้หญิงดีแน่ พอไปสู่ว่าดีแน่มีเจ้าของไหมไปถามคนแต่ไม่มี ผัวมีไหมไม่มี ผัวหนีไปแล้วไอ้ผัวก็ไม่ใช่ผัว
ครับ
ถ้างั้นไม่มีเจ้าของตกเป็นของหลวง แหมหลวงแน่เหมือนกันนะ แต่ความ
หลวงพ่อลองถามในตาราง
นะ
จะได้ลูกศิษย์อีกเยอะเลยเนี่ย
ใครมีสามีบ้าง ใครไม่มีสามีเป็นของหลวงไว้ แต่เป็นของหลวงตาไม่เป็นเรื่องนะ
แต่หลวงพี่เยอะนะหลวงพ่อ
ดี อย่าลืมนะ การฝึกไปแล้วอย่าประมาทในชีวิต ไอ้นี่ก็บอกว่าเมื่อกี้นี่ต้องจำ ไอ้นี่คุยกันเมื่อกี้นี่ใช้ไม่ได้นะ ไม่ว่าไปในสมาคมไหนอย่าทำแบบนั้นนะมันเลว เข้าในที่กลุ่มคนใช้เสียงดังนะต้องเกรงใจชาวบ้านเขา ใครก็จะคุยกันบ้างจะได้เรื่องในเรา ถึงแม้ใครไม่คุยกันเขาก็เกลียดเรา อันนี้เป็นลัทธิที่ใช้ไม่ได้ จำไว้นะ ไม่ใช่แต่ธรรมะและโลกเขาก็เกลียด เอาหนูมาไง ได้ข่าวเก้าอี้ไหมล่ะ จะเป็นดับแรกอย่าลืมคุณพระรัตนตรัย การเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เนี่ยให้มันจริงๆอย่าหลอกพระ หลอกพระพระท่านก็หลอกเอาการหลอกพระก็หมายความว่าสักแต่ว่าทำความเคารพ ไม่มีความจริงใจ ประโยชน์ที่จะพึงได้กับเราก็คืออบายภูมิ แล้วก็ประการที่สอง เราต้องการความสุขอันดับต่ำ ก็คือต้องทรงศีลห้าให้บริสุทธิ์ ถ้าเราบกพร่องในศีลห้าข้อใดข้อหนึ่ง จงจำไว้ว่าเรามีหวังลงนรกแน่ ไอ้นี่ไม่ได้ขู่ไม่ได้หลอก ความจริงวันนี้ฉันเองฉันก็เดินไม่เคยไหว ลงมาแต่เขาต้องประคองมานะ ลูกก็เซฉันไม่รับแขกวันหลายวันแล้วแขกทั้งแขกทั้งเจ๊กทั้งไทยไม่รับทั้งนั้นนะ เพราะมันไม่ไหววานนี้ป่านนี้ยังสมอยู่เลย เมื่อคืนนี้พอดีเมื่อวานนี้หลวงปู่ท่ายาไปโปะไว้ให้เพราะพอดีเบา แต่ว่างานที่ฉันไม่ทิ้งก็คืองานกรรมฐาน การเจริญพระกรรมฐานเราอย่าหลอกตัวเอง ถ้ายิ่งหลอกตัวเองเพียงใดเรายิ่งลงนรกลึกมากอย่างนั้น เพราะว่าท่านลงตนว่าเราทำความดี แต่แน่แท้จริงๆเราไม่ได้ดี การไปเที่ยวสวรรค์ได้ไปเที่ยวสวรรค์นรกได้เป็นของดีสำหรับเรา แต่ว่าจะลืมว่าขณะที่เราไปเที่ยวสวรรค์ที่นรกไปที่นิพพานเนี่ย เวลานั้นจิตเราสะอาด เวลานั้นเราเคารพในศีล เวลานั้นเราเคารพในพระไตรสรณาคมไอ้นี่ใครเขาบันทึกเสียงเขามีเทปหรือเปล่าไม่รู้ ลืมไป เราเคารพท่านก็เลยสงเคราะห์เรา ถ้าเราเลิกแล้วเราก็ไม่เคารพในศีลไม่เคารพในพระไตรสรณาคม ความดีส่วนนั้นก็ขาดไปจากเรามันก็เหลือแต่ความเลว เราก็เทียบตัวเราเองว่าวันหนึ่งเราดีมากเท่าไหร่เราเลวมากเท่าไหร่ ถ้าเลวมากกว่าดี ก็จงจำไว้ เวลาใกล้ตายไปนึกถึงความดีก็รับผลความดีแค่ชั่วคราว หมดผลความดีก็พุ่งเหลาลงนรกไป การเกิดเป็นคนต้องกลับเป็นลงนรกก็ต้องถือว่าเลวมากเกินไป เป็นมนุษย์นี่ไม่น่าจะกลับลงอบายภูมิอบายภูมิมีสี่คือนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน มันควรจะก้าวหน้าไปอย่างน้อยก็สวรรค์ อยากสวรรค์ไม่ควรกลับมาอยู่นมนุษย์อีกควรอย่างเลวไปเป็นพรหม แล้วก็ต่อปณิพานเลยนี่จึงเป็นการสมควร การทำความดีไม่ได้ทำยาก ทำความชั่วมันยากกว่าความดี ยังไงดร.แกจะกินปลาจะต้องไปซื้อเบ็ด ไปหาเหยื่อ ไปหาคันเบ็ดไปหาที่ตกปลาไปนั่งทรมานใช่ไหม แล้วก็พอได้ปลามาแล้วไปไหนลงนรก ถ้าเราจะไปสวรรค์ไปพรหมปณิพานแล้วก็นอนในมุ้ง แค่นึกถึงพระพุทธเจ้าด้วยความเคารพด้วยความจริงใจ เราก็ไปสวรรค์ได้ ถ้าออกจากมุ้งทำลายศีลแล้วก็เดินทางไปนรกต่อไป ก็ศีลห้าเนี่ยมันเป็นของยากนักหรือที่เราจะปฏิบัติ ทุกคนถ้าใครว่าเราเลวเราเกลียด แต่การละเมิดศีลห้าข้อใดข้อหนึ่งนี่มันเลว เราทำความเลวอยู่จะให้เขานิยมว่าเราเป็นคนดีมันใช้ได้ไหม มันก็ดีไม่ได้ เราต้องการดีเราต้องทำตนเป็นคนดี จะบอกว่ามีความจำเป็นไอ้สิ่งที่มันไม่จำเป็นมีถมเทไปอาชีพ มันจำเป็นนะหรือว่าต้องไปฆ่าสัตว์จึงจะมีกินมีใช้ ต้องไปขโมยเขา ต้องไปชูผัวเขาเมียเขา ต้องโกหกมดเท็จต้องกินสุรายาเมา ถ้ามันรวยได้ห้าอย่างเนี่ย รวยไหม
ไม่รวย
รวย
รวยรวย
อเวจีได้แน่ เป็นมหานรก มหาเศรษฐีนรก นี่ก็ต้องจำไว้ว่าอะไรมันเลวอะไรมันดีแล้วก็เวลาตายไปแล้วจะไปนั่งหวังไม่ใครเขาช่วยนะมันไม่มีโอกาสหรอก การหวังให้ญาติอุทิศส่วนกุศลจะไปนึกว่าเราจะมีผล ญาติที่ทำบุญให้เราเขาทำบุญส่งให้เราแล้วก็ทำบาปส่งไปให้เรา เวลาเขาจะเริ่มทำบุญเขาเริ่มฆ่าสัตว์เริ่มเลี้ยงเหล้าเนี่ยเขาสร้างบาปนั้นไม่มีบุญในวันนั้นนะ งานนั้นทั้งงานไม่มีบุญ อานิสงส์ส่งไปให้เราถ้าเรารับก็หนักกว่าเดิมผีก็คงไม่โง่เหมือนกันใช่ไหมนะ ก็รวมความว่าอย่าหวังพึ่งคนอื่น ต้องจำพระพุทธภาษิตที่พระเจ้าทรงตรัสว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลย่อมเป็นที่พึ่งของตน โกหินาโถโปโรสียา บุคคลอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ อัตตาหิสุทันเตนะ ถ้าเราฝึกฝนตนดีแล้วไซนาถังนปฏิทุนพัง เราจะได้ที่พึ่งที่บุคคลอื่นได้โดยยาก นั่นก็คือการฝึกฝนตนเองช่วยตัวเอง และก็ถ้าบางคนจะสงสัย ว่าบาปจะมาทำมามากแล้วจะคุ้มตัวไหม แล้วก็จงอย่าลืมว่าพระอรหันต์ทุกองค์ที่ปณิพาน ท่านยังมีบาปเหลือข้างหลังอยู่หลายเกวียน ไม่ใช่หลายตีบนะ อย่างองคุลิมานิดหลายหลายตัน ตันที่กระโจนนี่หลายหมื่นตัน แต่ทำไมท่านยังไปนิพพานได้ ก็คือว่ากำลังความจิตความดีขึ้นมาสู้กับความชั่ว ถอยหลังไปความชั่วมันมากมากก็ช่างมันตอบนี้ไปกูทำแต่ความดี เห็นไหมล่ะ ในเมื่อจิตตั้งไว้ เฉพาะความดีที่พระเจ้าทรงตรัสว่าขึ้นชื่อว่าความชั่วที่ผ่านมาแล้วอย่าตามนึกถึงมัน เราคิดว่าเราเคยฆ่าสัตว์เราเคยลักทรัพย์เคยพฤติกรรมเคยโกหกเคยดื่มสุราเมรัย ไปนั่งจำมันไว้ไอ้ตัวนี้แหละ ไอ้ห้าตัวได้ยิ่งไปกว่านี้มากกว่านี้ก็ตาม เราทำบุญมากเท่าไรก็ตามทีเวลาจะตายมันจะแทรกปุ๊บเข้ามาทันทีมันจะดึงลงนรก ที่พระพุทธเจ้าสอนให้เราเจริญพระกรรมฐาน คำว่าอนุสติให้ตามนึกถึงความดีไว้โดยเฉพาะ ให้ลืมความชั่วเสียให้จิตมันชิน คำว่าฌานก็คือชิน ให้มันชินแต่อารมณ์ที่นึกถึงความดีอย่างเดียวอย่างนึกถึงพระพุทธเจ้าองค์เดียวนี่ใช้ได้เลย ถ้านึกมั่นคงในพระเจ้าองค์เดียวนี่ใช้ได้เลย คนที่มั่นคงในพระเจ้าฉันจะ สังเกตไม่ยาก เมื่อเรามีความมั่นคงพระเจ้าเราก็มีความมั่นคงในพระธรรมและพระสงฆ์ เหมือนกับไอ้คนที่มันจะมาวัดท่าซุง มันเดินทางมาจากไหนจากกรุงเทพบ้างจากท่าลานบ้างจากลานท่าบ้างไงวะ นะ ที่ไหนก็ตามถ้ามันเดินมา มันตั้งใจจะมาวัดท่าซุงกัน ก็บังเอิญอาหารหมด หมดแรงพักตามทาง หากินเป็นลูกจ้างเขาบ้างเก็บนั่นเก็บนั่นบ้างกินบ้างพอมีแรงมันก็เดินทางต่อ กลับมาไม่ทันถึงลพบุรีมันก็หมดอีกแล้ว มันก็พักหากินพอมีกินพอมีแรงก็เดินทางต่อก็ถึงวัดท่าซุง ทั้งนี้ก็เหมือนกับคนที่ตั้งใจปณิพาน ตั้งอารมณ์ไว้จุดเดียวว่าตายจากชาตินี้เราขอไปนิพพานจุดเดียว อารมณ์แรกถ้าอ่อนมันก็จะไปเกิดบนสวรรค์ ถ้าถึงสวรรค์ไอ้จิตดวงนั้นมันก็ตกฉันจะไปนิพพาน ก็หยับไปเป็นพรหมแล้วก็ไปนิพพาน นี่เราพูดกันอย่างที่เรียกว่าความหวังไกลนะ ตอนนี้ต่อไปนี้ในกลับนี้ความหวังไปนิพพานของเรามันใกล้มาก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า ในกลับนี้จะมีพระพุทธเจ้ามาอีก6 องค์ ไม่ใช่หมดแค่พระศรีอาน ถ้าตายจากชาตินี้แล้วไปแล้วปั๊บไปสวรรค์บางถ้าจิตตั้งพระนิพพาน ถ้าพบพระศรีอานพระศรีอานท่านตรัสเราไปเทวดาหรือพรหมเนี่ยมันมีความเป็นสุข ฟังเทศจบเดียวเป็นอรหันต์ทันที แค่นี้เองเป็นของไม่ยาก นั่นขอทุกคนให้ทรงความดีไว้นะ ตั้งใจรักษาความดีไว้ ศีลห้าในอดใจไว้ว่าเราต้องทำได้ อย่าคิดว่าเราจะไม่แก่ ก็จงนึกถึงความตามความจริงว่าไอ้คนที่มาเกิดที่หลังเรามันตายก่อนเรามีบ้างไหม เยอะเห็นไหม เพื่อนเกิดรุ่นราวคราวเดียวกับเรามันตายก่อนเราไปหลายปีแล้วก็เยอะ เป็นว่าก็ไอ้เราจะอยู่กี่วัน ฉันยังไม่แก่ฉันจะทำโน่นฉันจะทำนี่ ทุกยังไม่ตายทำไปเถอะ สร้างสมบัติพระสถานทำไปมีใครก็ว่าหากินในการสุจริตธรรม แต่ก็